เจ้าวันนี้อินหาดแมวจะปากันไปตะลุยป่าเจ้าเตรียมครัวเตรียมอย่างเรียบร้อยละห่อข้าวห่อน้ำ
หมด ข้าวแป้งใส่หมูแดง ถุงไปใส่หอย
สรุปว่าพอเขาจะได้หยังเนาะเขาเตรียมครัวไป
สรุปสีหมูแดง
<laughs> อยู่บ้านเปิ่นเฮ้ย
อาหารการกิน
ไปทำการทำงานเขาก็ต้อง
ทำมาหากิน เรื่องปากเรื่องท้องวิถีชีวิตเจ้าบ้าน เตรียมพร้อม
สู้ๆต่อไปแกงไม่ส้ม ม่วง เสาะม่วงกัน นี่เตรียมม่วงไปตัว
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มะม่วง เตรียมไปพร้อมเดี๋ยวเราไปเจอกันปุ่นนะเจ้าหน่ออ่างมาถึงละ
โอ้เตรียมหูอยู่ไหน
ถ้าถึงสถานที่งมหอยละ ได้แล้วแหละ
ใส่ถุงมือทำพูดเลยใช่ไหมคะ
ได้ละ มาถึงอ่างละเจ้าน้ำแห้งขนาดนักเลยตอนนี้พายเขาแล้วน้ำเขียวอุ่มหุ่ม
ยาหลังไม่ก่อน
แต่วันนี้น้ำแห้งมาก โอ้ หันคันเด่นคันขอบหมด
ใส่ถุงมือเด้อ ใส่ก่อน
ฝนบตก
เล่นหนัง
คิ้วได้กี่ตัวมันได้สักตัว
ได้ได้จับแล้วเล่นหนัง
มันนั่นฝนมาตอดแห
ไปดีกว่า
เอาเลย
อย่าเอามาตั้งอย่าให้เลิกลองเข้าไปดู ผมดูการลงแล้วมันลึก ก็
ใจเย็นๆเดี๋ยวน้ำเย็นทำให้
สารก่อนสารมือตุ้ยเลย
ตอดแหได้ปลานะ อู้ปลาตัวใหญ่เนาะ
คุณน้อยใจมังงมาท่าหาเราไม่ได้กินนะเฮ้ย
แล้วขอตังค์มา เอาแป้งแปะกัน ไป
กินข้าวอีก
มาแปะ ทาแป้งกัน มาทาแป้งไก่
ได้สักตัวแหละ ลงมากลางน้ำละ กลางปุ่นเลยหอย เปิ้นปากสู
สามแกนน้อยๆนี่
ไปปุ่นนะเปิ้นว่าติดต่อไม่ปุ่นนะ เออต่อไม่ปุ่นนะ ได้แหละ
เย้ ได้หนึ่งแกนหอย หอยหอยหอย นี่สองแกนลูก
เออได้ละได้ละ
มือติดลักๆน่ะ
เดี๋ยวเอาละ
นี่
นี่ได้ละได้ละความฝันเป็นความจริงละ
ตามล่าหาความจริงหายค่ะหาย
นี่ โอ้ยอยู่บ้านหอนมาเล่นน้ำกันวะนี่นะ
หายหายหาย
เปิดกลางแหน่งก็ว่าเปิดเก็บแหน่งนะ เปิดกลางแหน่งเนาะ
ต้องหันสักอย่างอ่ะ
ฉันได้หอยเนี่ย
หนึ่งแกน
หอยเนี่ย
กระจำเสียงพี่โป๊ก็หา
ฮะ หอยเสียม
พี่โป๊
หอยตาย
ไม่ปลาสักตัวเลย
แม่ต้อม มันได้กระสังมาแหละ
เอาตัวจังหักได้หนึ่งแกนเลย
เออได้ละได้ละ
มันหักกลางวะ ลำคาญอย่าได้ดีหรอก
สปายกะ
สบายหรอ
จริงเหมือนใจถางใจนั่นนะ
มึงว่าเวียนเบี้ยนี่ภาษาเนาะ
อันเดียวงมหอยกันเด้อเจ้าเด้อเดี๋ยวบึดก็มาติดตามให้ไหม จับมาละเจ้าเพราะว่าเป็นงมหอยได้หอยได้ปูได้ปลา แต่วันนี้ไปเปลี่ยนรถ3กันละเจ้านี่แหมกัน กันแหลกกันที่ว่าเป็นกิโลเปลี่ยนแหมกันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาแหมกันเจ้า3กันวันนี้นะ ก็ถึงบ้านละ ได้หอยกันน้อยเดียวพ่อน เจ้าบ๊ายบายจบคลิปนี้กันเด้อ